อากาศดีเพื่อนๆไปเลยไปเลยมาดู ไปทำสวนอากาศดีทุกคน นะคะ ก็เลยว่า Vivi จะนำเสนอยาวๆเสียงพิณเสียงแคน <laughs> ไปเลยวันนี้ ถ้าอากาศร้อนฝรั่งเขาชอบทานสลัดไปเลยว่า Vivi จะมีอะไร ไปดูสิยาวๆเสียงพิณ ไปดูว่า Vivi จะทำอะไรเมนูวันนี้ไปดูไปดูไปดู สลัดค่ะสลัด สลัดเนเวอร์ไดสลัดอาหารวิทำซอสเองค่ะซอสสลัด ใครอยากได้ก็ทักมานะคะทำเอง คุณสามีไม่ทานซอส ที่เขาทำใส่กล่อง มัน ไม่อร่อยมันมี นะคะก็ Vivi ทำซอสสลัดเอง นะคะวันนี้ดูซิผักสลัดน่าทานไหมล่ะ ผักอันนี้เขาเรียกมันกรอบมันหวานมันออกจะออกขมๆนิดนึงแต่มันอร่อย นะคะแล้วก็มี ชิโกเลยไม่รู้จำชื่อไม่ได้ไม่แน่ใจก็นั่นแหละใส่กับผักสลัดผสมผสานกันลงไปนะคะ แล้วก็ มีมะเขือเทศมีจากบีโอจากสวน บีโอบีโอบีโอโลกี <laughs> มะเขือเทศหวานหวานมะเขือเทศ เชอรี่เชอรี่ แล้วก็จะไปย่างนะคะเตรียมซอสไว้แล้วนะ ซอสของ Vivi จะย่างปีกไก่ไก่ย่างถูกเผาเราก็เอาไม้เสียบเสียบตูดซ้าย อันนี้ไม่มีตูดอันนี้เป็น ปีกไก่ค่ะวิจะย่างแล้วก็โรยด้วยงานะคะ งาขาวเวลาย่างออกมามันจะเหลืองสวยงามน่าหยิบน่าทานนะคะ เพราะว่า ถ้าเราใส่งาดำมันจะดำใส่งาขาวทุกอย่าง Vivi โคเคิน professional <laughs> ทำเองกินเองนักเลงพอว่าซานแมน สวยรวยเก่งพนะผู้ใดละว่า เอาไป5 บาทใครชมนะ ก็ทำทุกวันค่ะเพราะว่าเราก็เป็นแม่สี แม่สี แม่สีเรือนใช่ เนี่ยเดี๋ยวจะ เปิดเตาอบก่อนเราจะเปิดเตาอบ ก็อบประมาณถ้าปีกอย่างนี้ประมาณ50 นาที45 นาทีได้ ตามความร้อนนะคะเดี๋ยวกำลังจะเปิดเตาอบแล้วค่ะ Vivi ก็จะนำไปอบ Vivi จะเปิดเตาอบดูก่อนว่าเตาอบ ว่าจะเปิดเตาอบเปิดไฟก่อนแล้วก็ไปกดตรงนี้ ดูก่อน กดตรงไหน กดตรงนี้แหละ จะเอา 200 180คิดว่า 180 190ซะ นะถ้าเร็วแล้วก็ออก นี่กดแล้ว กดแล้ว กดแล้วก็กดแล้วก็เอาไปเลยค่ะ เอาเข้าตู้อบ เอาเข้าตู้อบแล้ว ประมาณ 50 นาที ถ้าเป็นไก่เป็นตัวเราก็จะมาประมาณ 1 ชั่วโมง minimum maximum <laughs> นะคะ ไป เปิดแล้ว เปิดแล้ว เอาเข้าไปอบเพราะเป็นปีกเล็กๆเขาจะ เข้าไปอบนะคะ สุขภาพดีละชีวิตก็มีความสุขนะคะ เปิดเพลงยาวยาวยาวเสียงพิณมาสั่น Vivi ก็จะไปจวดจวดกับ ส้มตำตำปีกไก่ก็ทานกับตำแตงส้มตำได้นะคะ นะคะ แต่ฝรั่งเขาจะชอบทานปีกไก่กับซอสนี่ค่ะ ซอสปลาดุก chili sauce sweet and chili sauce sweet and sour นะคะเพื่อน อันนี้เป็น สุดยอดของ หน้าร้อนนะคะ ทานสลัดเยอะๆ เราสุขภาพดี กินดีอยู่ดี ความคิดดี แล้วก็จะมี ร่างกายแข็งแรงไม่ต้องไปถามหาคุณหมอนะคะ ด้วย วิตามินดูมะม่วง มะม่วงอันลูกอันนี้ลูกเบียนเนี่ย นี่ครอกเคนครอกเคนรูประฆังลูกนี้วิชอบมาก ผลไม้นี่ ผลไม้อ่ะเบียนนี่ชอบจริงๆ วิตามินซีล้วนๆ วิตามินซีสูงว่าสั้น นะคะ เพื่อนๆไปทำดูทุกๆวันทำทุกๆวันเอ้า ใบตะไคร้ยาวแล้วเดี๋ยวจะไปปลูกวันนี้ ตะไคร้วิยาวแล้วดูสิ จะไปปลูกแล้วนะคะ ไปเลย ตั้งก็ตอนนี้กำลังเปิดตู้แล้วจะเอาไก่เข้าไปอบค่ะ นะคะ หน้าร้อนทำง่ายๆ บางทีทำเป็นตัว Vivi ทำแตกต่างกันค่ะ Kochen ทำเมนูแตกต่างกันทุกวันทุกวันสลัดและบางทีก็ ทุกวัน อันนี้บางทีอยากง่ายๆ บางทีก็ทำเป็นตัว เป็น ต้นขาเป็น บางทีก็เดี๋ยวจะไปเอาเป็นตัวขึ้นมา Vivi เอาบางทีซื้อมาแล้วก็ ทำไอ้หมักเองค่ะหมักเองหมักเองทำเองทุกอย่าง เพราะว่าคุณ ฝาชีเขาไม่ชอบทานในที่ซื้อมาสำเร็จ เขาจะให้ Vivi ทำ ทุกอย่างดูแลทุกอนูเนาะ เราสุขภาพดีเราก็ต้องดูแล เรานะคะ ใช่ค่ะ คิดดีทำดีอาหารดีๆสุขภาพดีไปเลยไปกับ Vivi ไปทำดู ซอสทำเองนะคะ ซอสขนาดซอสนี่เขาก็ไม่ให้ Profit นะคะวี Rezept ถามมาใครอยากได้ซอสนี่ทำกินทำขายเขาไม่ให้ไปซื้อนะคะ บ๊ายบายเพื่อนน่าทานไหมใครอยากได้เมนูนี้ยกมือขึ้นดูมะเขือเทศหวานหวาน Cherry Cherry Tomaten อุ้ย บางที กินเป็นลูกๆอย่างนี้วิชอบทานเป็นลูกๆชอบทานเป็นลูกๆนะคะ Love love ทุกคนกดให้กดแชร์กดไลค์ให้ Vivi ด้วยนะ ถ้าอยากให้ Vivi ได้เป็น <laughs> โปรฟีค่ะ แต่ก็ได้เพื่อนนะทำ YouTube ใครล่ะ สลัด หุ่นดีหุ่นสวยก็ทานสลัดตาทานวิตามินซีสิคะ เดี๋ยวเอาไก่เข้าตู้ก่อนนะคะ เอาไก่เข้าตู้ก่อน ตู้รอก่อนจะมี117 118รอให้190 150ก็เอาเข้าตู้อบเลยนะคะ บ๊ายบายเพื่อน love love ทุกคนวิตามินซีล้วนๆพนาพนา